สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผมกับชุดแท้งน้ำหัวสูงพร้อมกับชุดโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ วันนี้เรามานำเสนองานนะครับผมเป็นชุดแท้งน้ำหัวสูงที่เราติดตั้งให้ลูกค้าอยู่ที่ คอนบุรีครับโคราชคอนบุรีครับชุดนี้จะติดตั้งสำหรับใช้กับในสวนของอินทผลัมนะครับผมกับสวนของโคก สวนนะครับลูกค้าวางระบบไว้หมดแล้วนะครับ ตัวงานนะครับ ตัวเซตนี้จะเป็นแท้งน้ำขนาด 3 เมตรนะครับผมต่อหลังคาขึ้นไปนะครับชั้นแรกเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีโซลาร์เซลล์นะครับเราจะต่อโซลาร์เซลล์ขึ้นไปนะครับใส่หลังคาเป็นหลังคาเก่าเราไม่รื้อออกนะครับผมเพื่อให้ป้องกันแสงแดดนะครับ ชั้นบนก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นชุดลอยของโซลาร์เซลล์ ที่ใช้ในการที่จะสูบน้ำนะครับผมตัวนี้จะสูบน้ำจาก บ่อบาดาลขึ้นไปนะครับขึ้นไปเก็บไว้ที่ถังนะครับแล้วส่วนหนึ่งถ้าเกิดเต็มแล้วปุ๊บก็จะไหลลงไปในบ่อ กลับลงไปในบ่อนะครับ ตัวโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นแป๊บน้ำกัลวาไนซ์นะครับตัวฐานรากนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องกัลวาไนซ์นะครับอย่างดีนะครับทนทานนะครับ การใช้งานเราก็แยกตามส่วนเลยนะครับตรงไหนที่เป็นโครงสร้างสำคัญก็จะเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าจะได้งานที่ดีแข็งแรงนะครับ เลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมกับงานของเราเลยนะครับ ตัวโครงสร้างเราถักเหล็กนะครับผมให้แข็งแรงแล้วก็สวยงามนะครับ ตัว โครงสร้างรองรับแผงก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับเพราะว่าเนื่องจากงานอยู่สูงนะครับโครงสร้างก็ต้องใช้เหล็กหนาถักรัดให้แข็งแรงนะครับตัวถังเซตนี้เนี่ยเป็นถังขนาด 3,000 ลิตรนะครับ ตัวถัง 3,000 ลิตร ปล่อยน้ำนะครับท่อออกก็จะเป็นท่อ 2 นิ้วท่อเข้าเราก็ใส่เป็น 2 นิ้วนะครับเพื่อให้น้ำเต็มได้เร็วนะครับ เราใช้ปั๊มดูดเข้าไปนะครับ ตัวโครงสร้างแข็งแรงสวยงามแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวมาตรฐานตัวข้างล่างตัวฐานล่างเนี่ยครับมันจะมี footing นะครับแล้วก็เสาเข็ม งานทุกงานของเราเราจะลงเสาเข็มเล็กทั้งหมดนะครับผมตัวเป็นเสาเข็มเจาะนะครับ รวมทั้ง footing แล้วก็เสาเข็มก็จะอยู่ประมาณ1.80 เมตรถึง 2 เมตรนะโดยเฉลี่ยนะครับฐานเนี่ยเราจะเทประมาณ 15-20 เซนนะครับแล้วแต่น้ำหนักของถังนะครับให้ลูกค้าเพราะนั้นมั่นใจได้ว่าเลือกคุณภาพถัง โครงสร้างไม่มีทรุดแน่นอนแข็งแรงแล้วก็อายุการใช้งานของเหล็กเนี่ยยาวนานแน่นอนนะครับส่วนที่สำคัญก็คือของเราเคลือบสีสำหรับเหล็กกัลวาไนซ์ให้ลูกค้าอีกหนึ่งชั้นนะครับเพราะฉะนั้นงานก็จะค่อนข้างดีทน แล้วก็สวยงามด้วยนะครับ ใช้งานได้ยาวนานเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ขอบคุณครับ